รูปนะ อ่าครับลำนี้ก็เป็นเครื่องของรัสเซียนะครับ I Yushin I L เจ็ดหก ครับ อ่าเป็นเครื่องของสหภาพโซเวียตนะครับ ก็น่าจะอายุอานามประมาณ อ่ายี่สิบ ยี่สิบปีขึ้นนะครับ นะครับ
ก็เครื่องนี้ใช้ทำอะไรฮะเครื่องนี้
ใช้ขนสินค้าครับ หลักๆ ใช้ขนสินค้าขน
อ๋อ
cargo ครับ หลักๆ
ก็ธรรมดาธรรมดาก็ไม่ไม่ไม่เคยเห็นเลยฮะเครื่องตัวนี้
ใช้ในการขนส่ง เอ่อ
ตั้งแต่เกิดมาตัวจริง ก็เพิ่งจะเห็น ครั้งนี้แหละครับ
เครื่องของสหภาพโซเวียตนะ
ดูเป็น เอ่อสี่เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีล้อโน้ตก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึง ล้อเมนมีทั้งหมด ฝั่งละแปดล้อใช่ไหมครับ
ฝั่งละแปดครับ
ฝั่งละแปด อืม อันนี้เป็นเครื่องของเมื่อก่อนเป็นเครื่องของสหภาพรัสเซียเก่าใช่ไหมครับพี่อาร์ต
สหภาพโซเวียตเก่า
อ่า
อ่าครับผม
ก็น่าจะพัฒนามาจากเอ่อเครื่อง commercial ก็คือเครื่องผู้โดยสาร แล้วก็ จะมาพัฒนาเป็น เครื่อง cargo ก็คือ
ครับ
ขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับ
ใช่เพราะเครื่องมีขนาดใหญ่
อืมฮึอืมฮึ
นะครับอ่า
อันนี้ได้ข่าวว่าเอ่อมีบริษัทอะไรนะครับ ที่ว่าบริษัทร่วมที่มีเครื่องตัวใหญ่ๆฮะ
อ่าแอนโทนอ่าเครื่องรัสเซียส่วนมากก็จะของรัสเซียก็จะมีอยู่สามสี่บริษัทนะรวมๆก็มีอายูชินมีแอนโทนอฟแล้วก็ตูปูเลฟ สามสี่บริษัท
อืม ได้ข่าวว่าไอ้ตัวแอนโทนอฟนี่มันเป็นตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแอนโทนอฟสองสองห้ามิลลิอาร์ครับใหญ่สุด
ตัวตัว ใหญ่ที่สุดในโลกประมาณ
และมีลำเดียว
เท่าสนามฟุตบอลไหมฮะ
<laughs> ไม่ครับใหญ่ ใหญ่มากครับหกเครื่องยนต์
ครับอันนี้ เอ่อขอขอทราบอ่าชื่อเสียงเรียงนามมันอีกสักครั้งหนึ่งฮะว่ามันชื่ออะไรฮะ
ไอยูชินครับ ไอ แอล เจ็ดสิบหกครับ
อ๋อเป็นเครื่องของสัญชาติรัสเซียนะ
ครับผม
เดี๋ยวลงเราลงมาดูกันใกล้ๆด้านนอกนะฮะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
โอ้
รูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดแบบไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ได้เห็นกันแบบเป็นๆ ใกล้ๆขนาดนี้
ลักษณะของปีกก็จะเป็นลักษณะของปีกแบบแบบโบราณก็คือเป็นแบบ high wing
อืม
นะครับ high wing ซึ่งเครื่องปัจจุบันส่วนมากก็จะเป็นเครื่องแบบ low low wing นะครับ
เออที่พี่อาร์ตพูดว่าตะกี้เครื่องตัวไหนนะที่ว่าไม่เคยตกเลย
อ่าเป็น ไอ แอล เก้าหก ครับเครื่องของรัสเซีย
พัฒพัฒนามาจากตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่าพัฒนาจากตัวนี้ไปเรื่อยๆเป็นเครื่องที่ได้ได้รับสมญานามว่าปลอดภัยที่สุดในโลก
อ๋ อ คือ อืม โอเคนี่
ซึ่งเครื่องรัสเซียส่วนมากปลอดภัยที่สุดอยู่แล้วว่ามีจำนวนน้อยครับ
ครับยิ่งน้อยก็ยิ่งตกน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทำมาน้อยยิ่งตกน้อย
โอเคครับ ครับก็ Air Channel ก็มานำเสนอเครื่องบิน ที่หน้าตาแปลกประหลาด ที่ไม่เคยเห็นฮะ ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันในวันนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่อาร์ตครับ ผู้รู้ทางด้านเรื่องเครื่องบินนะครับ ครับสำหรับ Air Channel ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ